สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GraceTV ค่ะ วันนี้น้องเกรสจะมาทำขนมถ้วยใบเตยกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมี น้ำกะทิ 200 กรัม น้ำใบเตย 200 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 150 กรัม แป้งมัน 20 กรัม แป้งข้าวเจ้า 70 กรัม เดี๋ยวเราเอาส่วนผสมทุกอย่างมาผสมกันค่ะ อันดับแรกเราใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำใบเตยค่ะ
Okay.
แล้วก็มาใส่น้ำกะทิค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็จะมาใส่แป้งมันค่ะ จากนั้นเราก็เอาตะกร้อมาคนให้เข้ากันค่ะ คนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมพวกนี้มากรองกันค่ะ เพื่อไม่ให้มีตะกอนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่แป้นพิมพ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่แม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์นี้ต้องนึ่ง3 นาทีก่อนค่ะ ตอนเวลาขนมสุกมันจะได้ไม่ติดที่ถ้วยค่ะ
ใส่ขนาดเท่าไหร่คะ
ใส่ขนาดไม่ต้องเต็มค่ะ
ไม่ต้องเต็มมากใส่อีกนิดนึงใส่อีกนิดนึงลูก
เพราะเดี๋ยวเรา จะใส่นิดนึง
ใส่อีกนิดนึงค่ะ โอเคใส่แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง
นึ่งกี่นาทีคะ
เดี๋ยวเราจะนึ่ง7 นาทีค่ะ
นึ่ง7 นาทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ช่วงที่เรารอ7 นาที เดี๋ยวเรามาทำที่ราดหน้ากะทิของขนมถ้วยกันค่ะ วัตถุดิบก็จะมี น้ำกะทิ 300 กรัม แป้งข้าวเจ้า 20 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม เกลือ 3 กรัม เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดมาผสมกันค่ะ อันดับแรกเทน้ำกะทิ แล้วก็เทแป้ง น้ำตาล แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเราจะใช้ตะกร้อมาคนค่ะ คนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากรองเอาเศษแป้งออกกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาราดหน้าของขนมถ้วยกันค่ะ นี้ที่เรานึ่ง7 นาทีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวหน้าแล้วก็ไปนึ่งอีก7 นาที แล้วก็รับประทานได้แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวแม่ไปนึ่งให้ค่ะต้องนึ่งกี่นาทีนะคะ
7 นาทีค่ะ
โอเคเดี๋ยวออกมาดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง
เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของขนมถ้วยใบเตยที่เราทำค่ะ เดี๋ยวน้องเกรสจะมาชิมกันนะคะ นี่นะคะหน้าตา ต้องเป่าก่อนค่ะ อร่อยค่ะ มันจะออกเป็นกะทิหวานหวานมันๆค่ะ แล้วก็มีกลิ่นใบเตยที่หอมค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำสูตรนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกรสด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ